สภากาชาดไทยส่งมอบชุดธารน้ำใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ นายวีรชัย นาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้นางสาวนุชนาถประทีปธีรนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยนางสาวนฤมลพงษ์สุภาพ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด นายภัทรชัยหาวิสิทธิ์ปลัดอำเภอรักษาราชการแทนในอำเภอเสนา และคณะกรรมการเหล่ากาชาดร่วมลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจ พร้อมส่งมอบชุดธารน้ำใจแก่ประชาชน ในพื้นที่ตำบลชายนาอำเภอเสนา และรับฟังปัญหาอุปสรรคเพื่อนำไปแก้ไข ทั้งนี้สภากาชาดไทยได้มอบชุดธารน้ำใจจากการร้องขอผ่านทางแอปพลิเคชันพ้นภัยจำนวน 4,200 ชุด ให้กับอำเภอเสนา ซึ่งในอำเภอเสนาได้มอบหมายให้ปลัดอำเภอประจำตำบล ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่งต่อมอบชุดธารน้ำใจให้แก่ประชาชนตามกลุ่มเป้าหมายให้ทั่วถึงทุกครัวเรือน ครอบคลุมพื้นที่ตำบลสามตุ่ม ตำบลมารวิชัย ตำบลบ้านหลวง และตำบลดอนทองตามลำดับต่อไป สำหรับอำเภอเสนานะครับมีพื้นที่ตอนใต้ซึ่งกำลังประสบปัญหาจากอุทกภัย จึงได้บันทึกข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชันพ้นภัย เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสามารถรับการให้ความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วอีกหนึ่งช่องทางครับ